สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox นะคะ และวันนี้เรามาอยู่ใน map อะไรเจ้าแมวน้อย วันนี้เราครับเรามาอยู่ใน map Pokemon Tycoon ครับผม ซึ่งแบบนี้นะครับก็จะให้เราสร้างโรงงานผลิตโปเกบอลนะครับ ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงนะไปดูพวกเราเล่นกันเลยค่ะ แม่คะแม่คะแม่มาทำอะไรที่นี่เหรอคะแม่ วันนี้เหรอลูก วันนี้แม่ก็จะมาทำ โรงงานผลิตโปเกบอลนะลูกนะ เอาไปทำอะไรอะครับแม่โปเกบอลเนี่ย วันนี้เนี่ยนะแม่จะทำเป็นโรงงานตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะผลิตโปเกบอลแล้วก็ไปจับโปเกมอนไงลูก จริงเหรอครับแม่โปเกมอนที่แบบว่าเป็นการ์ตูนดังใช่ไหมครับ ใช่แล้วลูก โอ้โห สุดยอดเลยครับแม่งั้นก็เริ่มสร้างกันเลยครับ ผมอยากจับโปเกมอนครับแม่ โอเคจ้ะลูก อุ๊ยนี่คือเสื้อ โปเกมอนนะคะ อันนี้ โอ้โห นี่เสื้อพิกาจูใช่ไหมครับ ใช่แล้วลูก รู้สึกว่าจะมีให้เราซื้อนะ และนี่ก็กล่องของขวัญทำไมตกเต็มพื้นเต็มไปหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราก็มาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะต้องรอเงินนะลูกนะ เก็บเงินก่อน เดี๋ยวเราก็มาดูซิเราจะเริ่มสร้างอะไรก่อน อันดับแรกดี เดี๋ยวก็สร้างเครื่องผลิตก่อนเลยละกันเนาะ โอเคครับแม่ เริ่มจากตรงไหนดี อันนี้แหละ โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องสร้างโปเกบอลนะคะ ออกมาแล้ว เป็นไงลูก โอ้โหเป็นรูปโปเกบอลสีแดงขาวครับแม่ รู้สึกว่ารูปโปเกบอลเนี่ยจะเป็นขั้นแรกใช่ไหมครับ ใช่แล้วลูก อันนี้ก็เป็นระดับขั้นแรกในการจับโปเกมอนนะลูกนะ เดี๋ยวเราก็ไป ดูซิว่าเงิน จะได้หรือยังนะ เราก็เก็บเงินเลยนะคะ รู้สึกว่าด่าน tycoon นี่นะคะก็จะให้เราเนี่ยนะคะ เก็บเงิน แล้วก็มาสร้างนะคะในสิ่งต่างๆนะคะ อันนี้แต่จะใช้เวลานานนิดนึงนะ ใช่แล้วครับ เราก็ต้องแบบว่าอดใจรอ แล้วก็ดูเครื่องเนี่ยผลิตต่อไปใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วลูก เดี๋ยวเราก็มาดูกัน อันนี้เมย์ก็สร้างเป็นขั้นๆเลยนะคะ นี่ต่อไปเลย โอ้โห ต้องสร้างเยอะมากๆเลยนะครับ ใช่แล้วลูก แล้วด่านนี้ก็จะให้เราเนี่ยต้องใช้เงินเยอะหรือเปล่าคะแม่ น่าจะใช้เงินเยอะนะลูกนะ รู้สึกว่า เริ่มมีสีสันแล้วนะ เครื่องสร้าง นี่ก็มีเครื่องสแกนนะ โอ้โห เต็มไปหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราก็มาสร้างต่อ ไม่รู้สึกว่าก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ให้นี่ สร้างเครื่องนี้ต่อเลยนี่ สวัสดี สวัสดีครับ ฉันมาแวะดูนะว่าเธอทำอะไร แม่ผมกำลังสร้างโปเกบอลอยู่ครับ จะไปจับโปเกมอนนะครับ โอเค งั้นจะไปก่อนนะ ก็จะมีน้องๆนะคะ มาทักทายเรานะคะ ว่าเรานี่กำลังสร้างไปถึงไหนแล้วนะคะ โอเค เราก็สร้างต่อไปเลย โอ้โห ตอนนี้นะคะ เครื่องผลิตโปเกบอลของเมย์นะคะ เริ่มผลิตเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเก็บเงินหน่อยนะลูกนะ เดี๋ยวเราก็มาดูซิว่าต้องใช้เท่าไหร่ แล้วก็เหยียบเลย สร้างไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ เริ่มผลิตแบบว่าลูกโปเกบอลนะคะ เริ่มใหญ่ขึ้นและก็ เริ่มเยอะขึ้นนะ จริงด้วยครับแม่ ไหลเป็นทางเลยครับ ใช่แล้วลูก เดี๋ยวเราก็มาดูซิ ว่าต้องสร้างอะไรอีก เราก็ต้องรอเงินนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าจะใช้เวลานานมากเลยนะคะนี้ เดี๋ยวเราก็สร้างต่อเลยนะคะนี้ ชวบนี่ ยาวขึ้นเลย ก็เป็นทางต่อนะที่เราจะต้องสร้างเพิ่มเพื่อให้ผลิตโปเกบอลนี่เยอะขึ้นนะลูกนะ
Wow.
เดี๋ยวเราก็มาดูต่อ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สร้างอะไรอยู่น่ะกำลังสร้างเครื่องผลิตโปเกบอลอยู่ครับ โอ้โห กำลังได้เยอะแล้วนี่ ใช่แล้วครับ แต่ใช้เวลานานมากๆเลยครับ แม่ผมทำเพื่อน้องๆที่อยากดู tycoon นะครับ เราก็มาสร้างต่อเลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็ โอ้โห รู้สึกว่าเงินนี้ก็ผลิตแบบ ไหลมาเทมาเลยนะคะอันนี้ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับแม่ ใช่แล้วลูก แล้วเราก็รอต่อไป และเราก็จะต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าการสร้างด่าน tycoon เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า ใช้ของเยอะมาก และก็ใช้เงินเยอะมากเหมือนกันนะ สวัสดีจ้า สร้างถึงไหนแล้ววะ แม่ผมเขาก็สร้างเครื่องเท่านี้แหละครับ โอเคเดี๋ยวฉันจะไปต่อ สร้างก่อนนะ รู้สึกว่าก็จะมีน้องๆนะคะ มาแวะนะคะ มาทักทายเรานะคะ ว่าเราเนี่ยสร้างถึงไหนแล้ว แล้วเราก็รอเงินต่อไปนะคะนี้ โอเคเราก็มาสร้างต่อชวบนี่ แล้วก็รออีกแล้วนะคะอันนี้เมย์ก็จะพยายามสร้างให้ครบนะคะเพื่อให้น้องๆดูว่าแต่ละอันเนี่ยสร้างแล้วเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะคะ
Wow.
โอเค เดี๋ยวเราก็สร้างเพิ่มต่อเลยชวบนี่ เป็นไงลูก โอ้โห เริ่มเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับใช่แล้วลูก โอเคเดี๋ยวเรานะคะ ระหว่างที่รอเงินนะเราก็ไปเดินสำรวจดูว่าแบบนี้มีอะไรบ้างนะแม่ครับโปเกมอนครับแม่เห็นแล้วลูกนี่ไงแต่ทำไมโปเกมอนหน้าแก่จังครับแม่แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อนี่คือรูปปั้นโปเกมอนน่ะเป็นตัวที่แบบว่าเท่สุดๆเลยนะ อันนี้คือร่างที่หนึ่งอะแต่หน้าแก่มากๆเลยนะครับ โอเค และเรานะคะก็มาเก็บเงินต่อเลยและเราก็สร้างกำแพงนะคะนี้ อันนี้เมย์ก็จะพยายามสร้างให้ครบให้ได้มากที่สุดนะคะโอเคเหลือประตูต้องใช้ประตูเลเซอร์นะคะ ประตูจ้าโอเคครับ และประตูนี้นะคะสามารถเปิดปิดเลเซอร์ได้นะคะแล้วเมย์ก็พยายามปิดเลเซอร์เพื่อที่ให้น้องๆเนี่ยนะคะเข้าออกได้อย่างสบายนะคะโอเคเดี๋ยวเราก็มาสร้างต่อกันเลยดีกว่าเนาะ แม่มาสร้างอะไรอีกเหรอคะแม่จะสร้างชั้น2นะลูกนะนี่ก็คือบันไดที่ให้เราเนี่ยขึ้นไปชั้น2ได้โอ้โห ดูสิครับแม่มีให้เราสร้างโอ้โหใช้เงินเยอะมากเลยครับ 50,000 60,000 นะครับแม่เราจะหาเงินจากไหนครับเราก็จะหาเงินจากโปเกบอลเนี่ยแหละลูกเราก็ต้องสร้างแบบเครื่องผลิตเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นและก็ผลิตเยอะขึ้นและเราก็จะได้เงินเยอะขึ้นนะลูกนะ แล้วเราก็รอเวลา ต่อไป เดี๋ยวเราก็มาสร้างต่อกันเลยแม่จะสร้างอะไรเหรอครับเราจะต้องสร้างอาวุธนะลูกนะ ไหนดูซิ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่วางอาวุธต่างๆโอเคเดี๋ยวเราก็มาสร้างนี่ไง โอ้โหแต่แม่มีแล้วนะครับรู้สึกว่าระหว่างที่ รอเงินเนี่ยก็จะมีน้องๆเนี่ยโยนไอเทมมาให้เรานะลูกนะโอ้โหเป็นไงโอ้โหสุดยอดเลยครับแม่เราไม่ต้องสร้างเราก็มีไอเทมเล่นแล้วนะครับแม่แต่ตายนี้ของหายหมดนะลูกนะเราก็ต้องสร้างของเราเองโอเคเดี๋ยวเราก็มาสร้างต่อเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับแม่สร้างแบบเทพๆเลยนะครับน้องๆเขาจะได้เห็นนะครับแม่โอเคลูก โอเคเดี๋ยวเราก็มาสร้างต่อเลยชวบนี่โอ้โหเป็นไงเริ่มแบบว่าอลังการงานสร้างแล้วนะคะนี่และต่อไปก็สร้างต่อเลยนี่โอ้โหนี่ตัวอะไรครับแม่รู้สึกว่าเป็นลิซาดอนนะลูกนะก็อยู่ในการ์ตูนโปเกมอนนะลูกจริงด้วยครับตัวนี้ผมชอบมากเลยครับแม่โหดมากๆเลยครับใช่แล้วลูก แม่ครับแล้วนี่เครื่องอะไรครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องวาร์ปนะลูกนะ วาร์ปมาถึงบนหลังคาเลยโอ้โหเจ๋งมากเลยครับไม่ต้องขึ้นบันไดเลยครับแม่ใช่แล้วลูกเครื่องนี้นะก็จะไฮโซผุดๆเลยนะลูกนะ โอเคเดี๋ยวเรานะคะก็มาเก็บเงินต่อเฮ้ยอะไรมาเต้นกระเดวกระเดวตรงนี้อ้าวหวัดดีหวัดดีฉันมาดูนะโอ้โห รู้สึกว่ามีคนมาทักทายเรานะคะอันนี้เมย์ก็สร้างของมาเรื่อยๆเลยนะคะนี่ชวบนี่ก็มาแบบชั้นบนหลังคานะคะนี่โอ้โหเราก็เริ่มสร้างแบบว่าเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็ใช้เงินเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะอันนี้เมย์ก็พยายามสร้างให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ให้ครบนะคะนี้ โอเคเราก็มาสร้างต่อเลยโอ้โหใช้เงินทีแบบว่าแสนเลยนะคะเป็นแสนๆเลยโอ้โหแล้วอย่างนี้จะผลิตเงินได้เยอะขึ้นไหมครับแม่ก็จะผลิตเงินได้เยอะขึ้นนะลูกนะแต่ก็ใช้เวลาเยอะขึ้นเช่นกันนะลูกนะอันนี้แม่พยายามสร้างให้ครบให้ได้มากที่สุด อันนี้ก็เป็นชั้น4นะคะก็ให้เราเนี่ยนะสร้างนะคะใช้เงินเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะนี้ ต่อไปเลยชวบนี่โอ้โห รู้สึกว่าเครื่องวาร์ปนี่เร็วทันใจมากๆเลยนะครับใช่แล้วลูกเราก็สร้างต่อเลย นี่เครื่องอะไรครับแม่ ก็ให้เราสร้างอีกแล้วนะลูกนะก็ผลิตโปเกบอลนะลูกนะโอ้โหรู้สึกใช้เป็นล้าน จนแน่เราโอ้โห โอเคระหว่างที่เรารอนะคะเราก็มาเดินสำรวจแมปนะคะ <laughs> รู้สึกว่าแต่ละคนก็สร้างมานะคะมีของเต็มไปหมดเลยหวัดดีหวัดดีจ้า เดี๋ยวเราจะมาไล่ฆ่าเด็กกันดีกว่าลูกโอ้โห แบบว่าไล่ฆ่าเพื่อแก้เซ็งใช่ไหมครับแม่ <laughs> ใช่แล้วลูกอ้าวรู้สึกว่าโรงเซนต้ามานอนตายเลยแถวนี้เนี่ย แม่เขามาทำอะไรเหรอครับแม่แม่กำลังซุ่มโจมตีเด็กอยู่นะลูกนะ <laughs> เรากำลังจะไล่ฆ่าเด็กนะนั่นไงนั่นไงฟิวดิ เราจะโจมตีแบบว่า <laughs> กระจุย เราจะโจมตีแบบว่าซุ่มยิงเนี่ยแหละ <laughs> ตายคาที่เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ดูซิว่าน้องเขาออกมาตรงไหนบ้างเราก็ซุ่มโจมตีนี่แหละโอ้โหแม่ครับเกรียนมากๆเลยนะครับแม่เนี่ยแหละถึงเรียกว่างานแก้เบื่อนะลูกนะเราก็ต้องหาอะไรที่แบบว่าแก้เซ็งนิดนึงแล้วลูกนะ <laughs> ไม่เห็นเราละสิฟิว ไม่เห็นอะไรอะไรเหรออะไร จ๊ะเอ๋ อุตะโอ้โหตายคาที่ ดูดักหลังข้านะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็มาสร้างต่อเลยนี่และเครื่องนี้ล่ะ เดี๋ยวรอก่อน โอ้โห ใช้เงินเยอะมาก2 ล้าน เราก็ต้องรอนะคะอันนี้ เงินต้องใช้เยอะมากเลยนะคะอันนี้เมย์ก็พยายามแบบว่าผลิตให้ครบนะคะเพื่อจะได้ดูว่าถ้าเราผลิตครบแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะอันนี้โอเคเดี๋ยวเราก็มาสร้างต่อเลยชวับนี่5 ล้านทำไมใช้เงินเยอะอย่างนี้เนี่ย งานเนี้ยขนหน้าแข้งแม่เนี่ยล่วงหมดตัวแน่ๆเลยไม่ต้องแว็กแล้วครับ ใช่แล้วลูก หมดตัวแน่ฉัน ระหว่างที่เรานะคะรอเงินนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแว้นกันก่อนดีกว่า โอ้โห อันนี้ก็คือรถใช่ไหมครับแม่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับใช่แล้วลูกเป็นรถมอเตอร์ไซค์4สูบนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาแว้นกันเลยชวบนี่ ชวบนี่เห็นไหมเป็นเห็นไหมเห็นไหม ยักฮู้นี่เราก็มาขี่เล่นนะลูกนะ ชวบ เป็นไง เจ๋งมากเลยครับแม่ แบบว่าขี่มอเตอร์ไซค์กระโดดขึ้นบนหลังคานี่เป็นอะไรที่สุดยอดมาก แต่ฉัน มีพรมวิเศษชวบนี่เป็นไง โอ้โหแม่ครับไม่ขี่พรมวิเศษหรอครับนี่แม่ก็มีลูกชวบนี่เอ้ยอะไรอะ ตามฉันมาตามฉันมา โอ้โหเดี๋ยวเราก็ตามน้องเขาไปนะคะ ดูสิน้องทำไปแบบว่าไปอย่างเร็วมากเราก็ ไปตามเลยนะคะนี้ชวบยาคู น้อง ลอยได้ไงอะแม่ครับน้องเขาลอยได้ไงครับจริงด้วยลูกน้องเขาลอยได้ไงไหนดูสิ เฮ้ยลอยได้ด้วยอะดูดิ เฮ้ยบั๊กเหรอ ไม่ใช่อะมันเป็นแบบว่าที่ให้เราเนี่ยนะแบบว่ายืนอยู่บนอากาศได้อะโอ้โหสุดยอดครับแม่เหมือนเหาะได้เลยครับ ใช่แล้วลูก รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นบั๊กแน่ๆเลยนะคะทำไมยืนอยู่บนอากาศได้ด้วยวิ เหมือนมีคนแว้นอยู่ตรงนั้น ยิงเลยยิงเลยเอ้าแต่ยิงไม่ได้นะ โอเคเราก็มาแว้นต่อมันต่อไปเราก็ใช้นี่เลยเด้งดึงชวับยาคูอะไรอะ แม่ครับนี่อะไรครับรู้สึกว่าจะไปในนี่นะคะ เอ้าเราได้แบตด้วยนะคะนี้ อ๋อ เจ้าตัวนี้นะคะแบบว่ามีจุดให้เราเนี่ยนะคะสำรวจด้วยนะคะก็คือตัวนี้นะคะพอเราสำรวจได้นะคะเราก็จะได้แบตนะคะอันนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะคะแม่ใช่แล้วลูกน้องๆคนไหนนะคะอยากจะได้แบตนะคะเราก็มาลองสำรวจตามพื้นที่ต่างๆตรงนี้ดูนะคะ อย่างเช่นเอลนี่นะคะก็จะให้แบตเรานะคะก็ลองมาเอากับเอลดูได้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็มาสร้างต่อเลย เงิน5 ล้านชวบได้อะไร โอ้โหรู้สึกว่าเราก็จะได้เครื่องผลิตโปเก บอลนะคะเป็นสีทองนะก็เป็นระดับที่แบบว่า สูงขึ้นอีกนะคะอันนี้โปเกบอล แล้วเราก็มาผลิตต่อ10 ล้าน สูบเลือดสูบเนื้อกันชัดๆอันนี้ สร้างต่อเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเกราะต่างๆนะคะ โอ้โหเท่มากๆเลยครับแม่ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชุดเกราะพวกนี้มันเกี่ยวอะไรกับโปเกมอนก็ไม่รู้นะคะ แล้วเราก็เก็บเงินต่อเลย โอ้โห อันนี้ก็เป็นชั้นแรกนะคะ นี่ก็เป็นชั้นที่2นะคะ นี่ แล้วก็ผลิตต่อเลยนะคะนี้ชวับนี่ชุดเกราะนี่มีทั้งชุดหุ่นยนต์ด้วยนะคะ โอ้โห แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโปเกมอนก็ไม่รู้นะคะแม่ เพราะว่าพวกโปเกมอนเนี่ยในการ์ตูนเนี่ยมันไม่มีชุดเกราะนี่ครับ ก็สร้างเพื่อที่อลังการงานสร้างนะลูกนะ ว่าในแมปนี้มีอะไรบ้าง เขาก็พยายามเพิ่มเติมให้แบบว่ามีอะไรให้เราเล่น และก็มีอะไรที่ให้เราทำเยอะแยะนะลูกนะ โอ้โห ดูดิ เป็นไง เราใส่แล้วเป็นไง เท่ที่สุดเลยเธอ เราก็มีชุดเกราะเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็สร้างต่อนะคะ นี่ครบแล้วนะคะ ชุดเกราะ เฮ้ย ชุดนี้ก็เท่นะ เหมือนนี่เลย เหมือน แอนท์แมนเลยนะคะ ตัวร้ายใช่ไหมเนี่ย โอ้โห มาได้ไงครับแม่ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันมาได้ไงนะชุดนี้ โอเค เราก็เอาอาวุธไปด้วยดีกว่านะนี่ ที่เด้งดึง โอเค แล้วก็ดาบซามูไร โอ้โห เท่สุดๆเลย มีสีสันให้กับแมป เป็นอะไรที่แบบดูดีมากๆ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในโลกของยุค Star Wars มันเกี่ยวอะไรกับ Star Wars ครับแม่ <laughs> เราก็รอเงินนะคะ โอ้ย กว่าจะผลิตเงินได้ แต่ต้องใช้เงินทีแบบว่าอย่างเยอะมากเลยนะคะ นี่เราก็ใช้ความพยายามมากหวัดดี โอ้โห ชุดเหมือนฉันเลยอะโอ้โห ชุดน่ารักมากเลยนะคะ แบบว่า มีเป้ข้างหลังด้วย โอเค และตอนนี้รู้สึกว่าเราก็จะสร้างครบแล้วนะคะ น่าจะใช่นะ สร้างครบแล้วล่ะ โอ้โห สร้างครบแล้วเหรอเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย นี่เราก็สร้างครบเสร็จสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิ เราก็ได้โปเกบอลนะคะ แบบว่าเป็นสีทองเหลืองอลามเลยนะคะ ก็เป็นขั้นสุดยอด และเราก็สร้างถึงชั้น 4 เลยนะคะอันนี้ สุดยอดเลย แล้วก็มีรูปปั้นนะคะ พิกาจูและก็ ตัวลิซาดอนด้วย นี่เป็นไง โอ้โห สุดยอดเลยครับ ในที่สุดภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นใช่ไหมครับแม่ ใช่แล้วลูก แล้วเราก็อยู่ใน นี่เลยชุด ของ Star Wars นะลูกนะ มันไม่ใช่ครับแม่ และโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องๆก็ดูกันนะคะว่า แบบนี้พอเราสร้างเสร็จก็จะเป็นแบบที่ เห็นนี่เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับผม